ท่านประธานคะแล้วรถบรรทุกอีซูซุที่ใช้ในการแข่งขันปีนี้ต่างจากปีอื่นๆยังไงบ้างคะ
はい、今年はですね、いすゞキングオブトラック、ユーロ5 MAX という、ユーロ5に適合した、車をですね、コンテストに使わせていただいております。
ท่านประธานหาตอบว่ารถบรรทุกอีซูซุที่ใช้ในการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองในปีนี้ เป็นรถบรรทุกรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ Isuzu King of Trucks Euro 5 Max รถบรรทุกรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro 5 โดยไม่ต้องใช้น้ำยาบำบัดไอเสียเช่น AdBlue ทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถลดต้นทุนได้ แต่ยังคงให้สมรรถนะยอดเยี่ยมพลังจัดประหยัดสุด เป็นไปตามแนวความคิด Isuzu Life Cycle Solution ที่จะช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนเพิ่มกำไรตลอดอายุการใช้งานของรถค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานและบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดสำหรับการแข่งขันดีๆเพื่อช่วยเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในการขนส่งและการขับรถอย่างถูกต้องนะคะ หวังว่าอีซูซุคงจะรับผิดชอบในการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สิ่งที่ อีซูซุ สนับสนุนเนี่ยมีตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องการเลือกใช้รถจากศูนย์บริการนะครับมีคำแนะนำที่ดีมีการสนับสนุนเรื่องของการอบรมพนักงานขับรถไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการที่ครอบคลุมอะไรที่มีมาตรฐาน